สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำใจเกินร้อยพี่น้องแฟนเพจแม่ยายโต้งตลาดควายนะคะฮอดแล้ว เฮามาฮอดบ้านพักแล้วค่ะเพิ่งถึงนะคะเฮาก็มาฮอดว่าหั้น
จะมาฮอดมื้อเช้า
มาฮอดแล้วก็เฮาก็กินข้าวพากันกินข้าวแล้วก็สิ
บ่มักหรอกหวา
อ่า ให้น้องๆแต่งหน้าแต่งตาแล้วก็เพื่อสิรำขอขมาลาโทษยายสวยนะคะเรามาถึงบ้านพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาฮอดจอดถึงแล้ว ค่ะ กินข้าวไป กินไปข้าว
กินแล้วจ้า
หัวหน้าครับหัวหน้ามาฮอดจักโมงบุมื้อนี้
มาฮอดตั้งแต่เจ็ดโมง
สิริชัยมาคิดคิด
เจ็ดโมงเช้า
โอ้
ไปกรุงเทพปกติเขาขาวบ่แม่นบ่
โอ้ย ฮะ
ปกติเขาขาวเดะไปกรุงเทพ
มันจะไปขาวจั่งใดมันร้อนมันสิตายนี่ แดดว่าซั่นอันซุมอยู่บ้านโทรไปมีแต่ว่าอยู่บ้านหนาว
หนาว
เออหนาวห่มผ้าห่ม
นี่มื้อนี้ร้อนมื้อนี้
อันมื้อนี้เล่นอยู่ไสลูกใส่เสื้อกันหนาวเด้สิมาใส่เสื้อกันหนาวหยังมันร้อนสิตายฉันว่าจั่งซี้
อ้าวปกติเขาไปกรุงเทพเขาขาวแหม
บ่ขาวดอกห่า
อันนี้กลับมาไหนจั่งดำกว่าเก่า
สิไปขาวได้ลางมื้อไปอาบน้ำแช่ปออยู่พู้น
โอ้อาบน้ำแช่ปัว มีปัวอยู่แต่บ่ตัง
มันมีข้อยลงไปอาบ เขาอั่นแช่ปอไว้ข้อยลงไปโดดสาเขา
โอ้ เจ้าก็ได้เนาะ แม่ตู้
หัวหน้าก็ฮอดแล้ว ช่วงบ่ายเราก็สิมีพิธีเอ่อการรำ อั่น ขอขมาลาโทษของยายสวยนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าทีมงานของเราเข้าบ้านพักหมดเลยนะคะ เข้าบ้านพัก ฮอดเดี๋ยว หัวหน้าก็มาฮอดแต่เช้าแล้ว
วันนี้ยูทูบเบอร์จะเป็นร้อย
เออ
ในงานยายสวยนะ
เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเนี่ยเดี๋ยว
มีทั้งขาตั้งเอย
มีแต่แนวเดียว
มีทั้ง
ข้อยบ่สะออนหยังข้อยสะออนพวงหรีดแหม บาดเป็นจั่งซี้มาข้อยค่อยรู้ว่า คนรักเลาหลาย
อาจารย์เด้อ
บารมีเลาสูง
ไปเบิ่งพระอาจารย์อัน บ้านใดเหรอเรามาอยู่ซุ่มเราล่ะ ทำไปว่าเจ้า
บ่เคยเห็นแม่นบ่
เออแม่นเลาห่วง
อืม
ไปงานไปจักเท่าใดงานแล้วแม่นบ่
เลาห่วง แม่น
ว่าแต่พอเป็นมาจั่งซี้ค่อยรู้ว่าบารมีแม่ยายสวยเลาหลายคัก
หลาย
บ่แม่นหลาย บ่แม่นหลายธรรมดาเดะ หลายอีหลีอ้อหลอหลาย
หลายเกิน
หลายเกินบัดนี้
เอาคนมีบุญ ตั้งแต่ป่วยก็บ่เจ็บบ่ปวดหม้องใดวะ ปวดมื้อสุดท้าย ปวดกระดูก
เป็น
ตื่นเช้ามาไปเลย
อั่น จั่งองค์กรใหญ่ใหญ่ พวกนายใหญ่ใหญ่จั่งซี้นี่ แม่นเบิดเนาะ มาเบิดเนาะ
อืมเพิ่นมาสวดอภิธรรมเนาะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
พู้น
ผู้ว่าวัฒนธรรม
แม่นเบิด
ขอนแก่น
เบิ่งแต่ อั่น
เจ้าอาวาสทุกวัดแถบนี้หมด
ตำ
มาหมดเลย
แม่น
นั่งอยู่นั่นก็มีแต่เจ้าอาวาสเดะนั่น เจ้าว่า มื้อแลงอีก
เป็นหยังบุญใหญ่วนจั่งพวกพระอาจารย์มันก็เป็น
เทศน์เทศน์ก็เทศน์
เป็นตัวตั้งตัวตีให้เนาะ แต่มื้อเริ่มแรก แม่นไปเล่นอยู่กรุงเทพก็ ก็รู้ว่าเล่นอยู่ดอก แต่ว่าจิตใจมัน มันบ่ม่วน
แม่น
คือจิตใจนี่มันบ่ม่วน
มันยังห่วงแม่นบ่
แล้วผู้นั้นน่ะเป็นจั่งใดเจ้าว่า
เออ นี่แหม
เออมันเป็นห่วงแม่นบ่มันห่วงนั่นแหม
บัดผู้หัวหน้านี่ก็รู้
เออ
คือความรู้สึกของเรานี่มันก็บ่แตกต่างจาก
คือคือเพิ่นดอก
คนในครอบครัวกับ อั่น หัวหน้า
อืม
ความรู้สึกบ่แตกต่างกันเดะ แม่นว่า
แม่น
มันเล่นไปได้อยู่ มันก็ มันก็บ่ม่วนใน ในใจ แต่ว่าออกไปเราก็
พี่
มันอยู่ในใจ
คือเปลี่ยนสีหน้าซื่อซื่อ
อืม
พี่น้องก็สิเข้าใจอยู่ดอก
เออ เข้าใจอยู่เดะ
บ้านอยู่บ้านนี่เออเข้าใจหมด
ซึ่ง ความผูกพันของน้องบอยกับยายสวยน่ะ มันบ่แม่นยายหลานทั่วไป
แม่น มันบ่แม่นแนวนั้นมันคือลูกในไส้คือแม่คือแม่
คือลูกนี่เนาะ คือลูกในไส้แท้แท้เลย
ก็ส่ำแม่บังเกิดเกล้าผู้หนึ่งเนาะ บ่ต้องเบิ่งหยังหลายพี่น้อง เบิ่งแต่พวงหรีดก็พอ
ไปไปเบิ่งเจ้า
เออบ่ต้องไปเบิ่งอิหยังเด้อ
อันพวงหรีดดอกไม้บ่ว่าฝูงพัดลมเห็นบ่น่ะ
เออ
ดงพัดดงพัดลม
เออ บารมีเลาหลายบ่หลาย บ่ บ่ต้องเบิ่งหยัง เบิ่งแต่พวงหรีดก็พอนั่น นั่น นี่ นี่ เบิ่งเอา บ่ทันได้ครึ่งเดะนี่ <coughs>
เจ้า พวกเจ้ามาเห็นปุ๊บ พวกเจ้าความรู้สึกว่ามันอลังการ แต่ข้อยรับทุกมื้อนะแม่โต้ง
แม่น เออ
มาแล้วเต็มรถเลย เป็นสิบสิบเจ้าที่มาส่งพู้นเจ้า
อืม เออ บัดนี้ผู้ลางคนนั่นก็ ทักมาหา อั่น ยายฝาก อั่น พวงหรีดไปวางให้แหน่ จั่งก็ได้โทรสั่งร้านดอกไม้ ก็โทรสั่งร้านดอกไม้ในสารคามอยู่ในมอก็ให้เขามาส่งให้สองสามเจ้า
คนมาส่งพวงหรีดก็จนเมื่อย
เออเมื่อย
บอกสิบอกให้
อืม
เฮ็ดงานจนว่าซั้น
เอาโอเคค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ ช่วงบ่ายเราสิเป็นพิธีการอ่า รำขอขมาลาโทษยายสวยนะคะ ศิลปิน อ่าทุกคนนะคะ เข้าบ้านพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ